พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของวงการธุรกิจพลังงานกันหน่อยหลังจากที่เมื่อวานนี้อารัมโกนะคะเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบียเขาออกมาประกาศถึงรายได้ของปี 2565 ก็คือปีที่แล้วโอ้โหรายได้สูงกว่า 1.6 แสนล้านดอลลาร์เลยนะคะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5 ล้านล้านบาทคุณผู้ชมซึ่งรายได้สูงขนาดนี้ก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะนี่เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียใช่หรือเปล่า
ค่ะ
โดยทางอารัมโกเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันถือว่าเป็นรายใหญ่สุดของซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็เป็นอันดับที่ 2 ของโลกก็รายงานผลกำไรสุทธิประจำปี มูลค่า 1.61 แสนล้านดอลลาร์ค่ะถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนหน้านี้ถึง 46% ในแถลงการเขาก็บอกนะคะว่าที่กำไรสูงขนาดนี้เนี่ยหลักๆก็มาจากราคาน้ำมันดิบมันสูงขึ้นปริมาณการขายน้ำมันก็เพิ่มขึ้นแล้วอัตรากำไรก็ดีขึ้นด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำมันกลั่นต่างๆและการประกาศครั้งนี้ก็เลยทำให้อารัมโคเนี่ยกลายเป็น บริษัทพลังงานรายล่าสุดเลยนะคะที่รายงานผลกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากที่ราคาพลังงานมันพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบของรัสเซียตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วรายงานผลกำไรดังกล่าวมันก็ไปสอดคล้องกับผลกำไรที่คล้ายคลึงกันจากบริษัท Big Oil อีก 5-6 บริษัทนะคะซึ่งเขาก็รายงานกันไปก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเราไปไล่เลียงดูนะคะ จะมี ExxonMobil ของอเมริการายงานผลกำไรไปกว่า 59,000 ล้านดอลลาร์สูงสุดเป็นประวัติการณ์สำหรับอุตสาหกรรมน้ำมันตะวันตกเลยเชลของอังกฤษก็ประกาศผลกำไรสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะคะ 39,000 ล้านดอลลาร์เชฟรอนของอเมริการายงานผลกำไร 36,500 ล้านดอลลาร์ Total Energy ของฝรั่งเศสรายงานผลกำไรที่ 36,200 ล้านดอลลาร์และ BP ของอังกฤษผลกำไรอยู่ที่ 27,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งอาจจะน้อยกว่าเจ้าอื่นแต่ก็เป็นการสร้างสถิติใหม่เหมือนกัน ทีนี้ก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มานะคะว่าจริงๆนับแค่บริษัทน้ำมันรายใหญ่ 5 แห่งเนี่ยผลกำไรรวมกันเกือบ 200,000 ล้านดอลลาร์
ค่ะ
มากกว่าผลผลิตทางเศรษฐกิจของประเทศส่วนใหญ่ซะอีกแล้วยังเป็นกำไรที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วย
โอ้โฮ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นเลยนะคะก็ถ้าพูดตรงๆก็จริงอะเพราะว่าเป็นประเทศนะคะที่ส่งออกน้ำมันนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงที่ทั่วโลกเนี่ยมีวิกฤตพลังงานด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาบอกเลยว่ากำไรครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการพลิกฟื้นครั้งใหญ่แหละเพราะถ้าเราย้อนกลับไป
ค่ะ
ก็ถ้าพูดจาก เขาเรียกว่าเป็นมุมมองจากทางฝ่ายบริษัทพลังงานเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่โควิด -19 มันระบาดเนี่ยเขาสูญเสียเยอะนะตอนนั้นราคาน้ำมันก็ร่วงคนก็ไม่ค่อยออกไปทำงานเพราะล็อกดาวน์เขาก็เลยบอกว่าเห็นใจหน่อยเถอะกำไรที่ได้มาในครั้งนี้เนี่ยไปชดเชยกับที่มันขาดหายไปครั้งก่อนได้ไหม
อือฮึ
แต่ที่สังคมจับตาก็คือได้กำไรมาแล้วเอาไปทำอะไร
ค่ะ
บริษัทยักษ์ใหญ่พลังงานส่วนใหญ่เนี่ยเอากำไรมหาศาลเหล่านี้ไปตอบแทนผู้ถือหุ้นด้วยการปันผลที่สูงขึ้นแล้วก็การซื้อหุ้นคืนซึ่งก็ล้วนเป็นผลประโยชน์ของตัวเองค่ะก็เลยทำให้มีข้อเรียกร้องนะคะให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบริษัทต่างๆถึงประเด็นการรับผลประโยชน์จากสงครามและวิกฤตพลังงานในช่วงที่ปัญหาความยากจนด้านพลังงานเนี่ยมันเกิดขึ้นในหลายประเทศเลย
นะด้านประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโจไบเดนก็ออกมาแสดงออกนะคะถึงเรื่องนี้ในลักษณะที่ตำหนิบอกเลยค่ะบอกว่าผลกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทน้ำมันในวันนี้ไม่ใช่เพราะพวกเขากำลังทำสิ่งใหม่หรือสร้างสรรค์แต่ว่าผลกำไรของพวกเขาเนี่ยคือผลพวงจากสงครามโชคลาภจากความขัดแย้งอันโหดร้ายที่ทำลายล้างยูเครนแล้วก็ทำร้ายผู้คนหลายสิบล้านคนทั่วโลก
ค่ะ
ยังย้ำอีกนะคะโจไบเดนบอกว่าบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของสหรัฐเนี่ยลงทุนกำไรน้อยเกินไปเพื่อเพิ่มการผลิตในประเทศนะคะเพื่อช่วยกดราคาน้ำมันแต่พวกเขาเนี่ยกลับใช้ผลกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพื่อซื้อหุ้นของตัวเองคืนตอบแทน CEO แล้วก็ผู้ถือหุ้นนะคะนี่ก็ได้ทีโจไบเดนนะคะออกมาสร้างวัฒกรรมในการผลกำไรนะคะของทางประเทศที่เขาได้กำไรอย่างซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เลย
ค่ะ ค่ะแต่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางอารัมโคของซาอุเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะว่าโอเคเขามีการลงทุนน้อยจริงๆแหละเทียบกับผลกำไรแต่เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมองหาการลงทุนเพื่อพลังงานสะอาดที่ช่วยเหลือการลดมลพิษต่างๆในสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วกันเอาแบบนี้แล้วกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ